สวัสดีครับผมชื่อไคมอริสัน วันนี้เข้าเมืองมาเป็นวันที่สองแล้วนะครับ เนื่องจาก อี พี แรกน่าจะไม่ได้ลงเพราะว่าเป็น อี พี ตอนขึ้นเรือน่าจะไม่มีอะไรมาก
เฮ้ย
ก็เลยว่าจะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
skip ไปตอนที่จะดำเนินบทบาทเข้าสู่ช่วง closed beta อย่างจริงจังก็คือหากลุ่มหาค่ายอยู่นะครับถ้าไงหลังจากนี้เตรียมตัวเตรียมใจหาของไว้รอแล้วก็ดูได้เลย
อันนี้ก็ค่ายเหรอ
ขอให้สนุกกับการรับชมครับ
มีอะไรไหมครับในนี้ ถึงจะไม่มีอะไรให้แต่ขอมีใจกันก็พอฮะ ว้าว <laughs> มีความสุขหลังวันสิ้นโลก เออในในเรื่องหนังเรื่องร้อยยังไงอะไรนะ ร้อยอย่างที่ต้องทำที่อยากทำอ่ะ เฮ้ย zombie เออน่ากลัวจังเลย เฮ้ยกลัว อย่าทำร้ายฉันนะ <laughs> เจ้าอีกโดนสติด วู้ วู้ อุ้ยทางปิดเชี่ยแล้วไปไงเนี่ย ไปถึงก่อนสี่ทุ่มอยากรู้ว่าโนเมดิกมันทำอะไรกันถึงเราจะไม่ใช่คนในค่ายแต่ได้ยินเสียงขึ้นวิทยุ และไม่มีอาวุธด้วยพร้อมตายได้ตลอดเวลาอยู่แล้วใช้ชีวิตหลังแห่งความตายให้มีความสุขไว้อย่าไปเครียดเนี่ยเราจะเครียดให้มันได้อะไรขึ้นมาวะ เออ เออ ดวงกูแน่ๆแหละ เออเฮ้ย มันไม่คิดว่าเป็นพวกมันหน่อยเหรอวะ ท่านี้ไปสนามกอล์ฟใช่ไหม ข้างหน้าน่าจะเป็นโรงเรียนแล้วปะโอเค ถูกทางไล่ชาติ นี่ไงขึ้นทางนี้ มีคนไปเหมือนกันด้วยเว้ย ไอ้โดม ดูแล้วแกกำลังไปที่นู่นอ่ะ เฮ้ยมันมีอาวุธได้สัตว์ มันยิงกูปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ยิงกับเฮียอะไรกูเป็นคน ใครไว้สัตว์เอาแล้วมาเล่นกูแล้วไงเฮ้ยเฮ้ย
ถามว่าแกเป็นใคร
ฮะ
ถามว่าแกเป็นใคร
อะไร ไม่ได้ยิน
เดินเข้ามาดิวะ
อะอะไรนะ วางปืนก่อนดิ
ถามว่าแกเป็นใคร
ไม่วางปืนก่อนสิ
ติดเชื้อหรือเปล่า
อะไรนะ
ติดเชื้อหรือเปล่า
อะไรมีน้ำเชื้อหรือเปล่าคืออะไรวะ
ตลกเหรอ
ฮะอะไรนะ อ๋อ ไอพี่เดีย อ๋อพี่เดียเหรอ ครับ
ตามมาทำไม
ตามมาทำไมอะไรผมได้ยินเสียงขึ้นวิทยุ
แล้วแกติดเชื้อหรือเปล่าอย่ามาใกล้
ผมไม่ได้ติดเชื้อผมมีน้ำเชื้อ
แล้วแก ทำท่าทางประหลาดมาคืออะไร
ก็คิดบวกในวันที่โลกล่มสลายครับ เราจะเครียดไปทำไม
แสดงว่าแกก็ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่แล้วถูกต้องไหม
ใครบอกแบบนั้นผมเองอยากอยากมีชีวิตอยู่ แต่เราจะเครียดกันไปทำไม คุณเองก็มาที่เดียวกับผมไม่ใช่เหรอผมขอไปด้วยได้ไหมล่ะ
แกรู้หรือไงว่าฉันจะไปไหน
เห็นเขาบอกไปที่เขาวงกตข้างบนก็น่าจะมีสถานที่อยู่ก็เลยว่าจะขึ้นไปดูนะมีแผนที่อะผมอะ
แกเห็นฉันเป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กหรือไงฮะแกจะไปกับฉัน
เห็นอย่างนี้ผมยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ไปทางเดียวกันให้ผมไปเถอะผมไม่ได้ติดเชื้อ
ฉันจะรู้ได้ไงว่าแกไม่ติด
แล้วให้ผมต้องทำยังไงถึงจะเชื่อใจอ่ะ
ถอดเสื้อ
โอ้ยลำบากอ่ะ ไอ้เหี้ย ครับ ปล่อยผมไปได้ยังอ่ะ
จาดตาใส่เสื้อผ้าไป
<laughs> อ้าวเราเชื่อหรือยังผมไม่ได้มีรอยอะไรทั้งนั้นน่ะ
เอาไปสิ เดินนำหน้า
เว้ยเหี้ยแม่งกูเดินนำหน้าไอ้สัตว์เดินนี้ไม่ได้วะ กูทุบแม่งฟ้า
เดินไป
อะไรนะ
เดินนำหน้าไป
แล้วไม่ถึงไม่เดินไปพร้อมมันนะ
จะไม่ไว้ใจแกไง
ไม่ไว้ใจผมเรื่องอะไร
เออแกอยากจะแทงข้างหลังฉัน
โอ้ยไม่มีหรอก
ไอ้เก็บเอ้ยฉันอยู่กับคนบ้าว่ะ
<laughs> เอาเร็วๆสิเร็วๆสิ
เดี๋ยวฉันอยู่ทางถนนเอ้ยอย่ามาใกล้
เอ้า
เดินขึ้นไป
แล้วคุณชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
โหชื่อโคตรเชยอ่ะ ไอ้ศพที่แล้วก็พูดผมอย่างนี้แหละ ผมเลยจ้วงมันซะ ตอนนี้มันร้องโอดโอยเจ็บตูดอยู่งั้นน่ะ
ยังมีอาวุธเหรอ
มีอยู่แท่งหนึ่ง
คืออะไรป้องกันตัว คืออะไร
มันพูดได้เหรอ
ทำไมก็อาวุธนี่
ผมมีวันหนึ่งมันร้องโอดโอยอยู่ตรงนู้นน่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ถามทำไม
ก็อยากรู้
ไม่ต้องรู้หรอกเราไว้ในฐานที่เข้าใจ ผมวิ่งมาตั้งไกลเนี่ยผมได้ยินเสียงคลื่นวิทยุจริงๆผมสมควรได้ได้ยินไหมนะไอ้คลื่นนั้นนะ
ไม่รู้ ที่เหมือนกันก็เลยมา
อ้าว ไอ้สรุปว่ามันคือคลื่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
นี่ผมวิ่งมาคนเดียว จากนู้นเลยนะ
มีคน
มีคนเดียว
จะไม่ได้ถามแกที่คุยในวอ
เชด มีกลุ่มนี้ว่า เชโด
มีคนมีคน
เชื่อพี่โคตรจ้าบอ่ะ
โอเค
พี่จ้าบเกิน
แกเป็นใครมาจากไหนวะ
อ๋อผมมาจาก เบลเยียมครับแล้วที่นู่นมันเกิดเหตุการณ์ล่มสลายเห็นว่าเกาะที่นี่ยังรับคนมีข่าวข่าวอะไรบางอย่างก็เลยมาครับ จริงๆผมยินดีนะที่ ยังเห็นเอ่อมีคนรอดชีวิตอยู่ ลุงชื่ออะไรนะ
พูดว่าอะไรนะ
ลุงชื่ออะไรครับ
เรียกฉันว่าอะไรนะ
ลุงครับอ้าวแล้วให้ผมเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่รู้
เรียกพี่ดิวะ
โอ้ <laughs> มันจะเกินตัวไปปะ
ฉันสามสิบเอ็ดแกยี่สิบเจ็ด
โอเค
ฉันเป็นพี่พ่อแกหรือไง
โอเคครับพี่เห็นคนในค่ายนู้นเขาบอกว่าต้องหาของมาให้เขาถึงจะได้มีดอ่ะแต่ไม่มีใครตื่นเลยสักคนค่ายเลยนะดงมาดามเลยนู่นอ่ะอืมแต่เห็นว่าเขาพันข้างๆมือเหมือนพี่ด้วยนี่
ใช่ไหน อะไรนะ
เห็นเขาพันข้างๆแขนเหมือนพี่ด้วยนี่พี่เป็นกลุ่มเดียวกับเขาอ่ะ
ใครๆก็พันได้หรือเปล่า
มันจะไม่สับสนเหรออ้าวสรุปว่าไม่ใช่กลุ่มเดียวเขาอ่ะ
ไม่รู้
มีแบนเดจไหมผมเจ็บอ่ะ
นี่ฉัน เดินร่วมทางไม่ได้หาภาระนะ
<laughs> เห็นมีกลุ่มด้วยไง
กระเป๋าอะไร
ก็เลยคิดว่าน่าจะคนรู้จัก
กระเป๋าอะไร
เจ็ดสองหนึ่งสี่แปดหนึ่งครับ แต่ไม่ต้องให้ก็ได้เก็บไว้ ไว้ดูแลคนอื่น อะไรนะ
ยังไม่ต้องเอา
โอเคโอเค
ให้จะขอทำไมวะตั้งแต่แรก
เฮียก็ว่ารักเฮียก็คิดถึง
แกอยากให้ zombie มันมา กัดแกหรือไงแหกปากอยู่อยู่อยู่ฉันอยู่ตรงไหน
ไม่ ไม่ไม่ใช้ชีวิตเครียดจังเลยอะครับพี่ควรใช้ชีวิต
อยู่ตรงเขาเนี่ย
ให้แบบว่าให้มันดีบ้างพี่
ตรงฝั่ง บันไดทางด้านข้าง
เชโดเชโด มีกี่คนนะครับในวอลครับพี่
อะไรนะอามิน
<laughs> อามินใช่คนที่มันกัดมือแล้วมันเป็นไททันไหมครับ
ไม่ตลกอะไรวะฮะ
รวมทางมาไม่อยากเครียด <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเบต้า มันจริงจังอะไรขนาดนั้น <laughs> ก็จริงจังเกิน
แกอยู่ตรงไหนตอนนี้ เช็คมันดิไอเนี่ย
เด็กไหน
บันโป่งครับ อยู่แถววัดหุกกระทิงไปผมไปเถอะผมเด็กตะคอด้วยจะเอาอะไรกับผมอีกอะ หัวเขาโยกตามแรงตบโอ้ยครับพี่
ล้อหลอกเหรอล้อหลอกเหรอถามว่ามาจากไหน
อ๋อเบลเยียมครับ
มันเยี่ยมยังไง
ที่นั่นก็สภาพอากาศดีใช่ครับ
แล้วมาใหม่
โลกล่มสลายครับ
แล้วมาที่นี่ทำไม
เห็นว่าที่เกาะลอซันโตสมีพื้นที่แล้วก็ยังมีผู้ชีวิตเหลือรอดอยู่ก็เลยมาครับ
มากับใคร
ที่นั่นไม่มีใครเลยเหรอ
ผมมาคนเดียวครับ
อืมแล้วที่นั่นไม่มีใครเหรอ
ที่ที่ไหนไม่มีใครฮะ
ฮะ
เฮ้ย
แฟร์
ใครยิง flare วะ ให้ผมล้อมเลยไหม
ข้างบนตรงไหน
อันนี้ไม่ดีนะน่าจะเป็นจุดบอกสัญญาณนะ
แบบนี้แย่แน่
มาก่อนหาที่หลบ
เราหาวิธีขึ้นไปข้างบนแล้ว จัดการมันดีกว่ามั้งครับผมว่าคุณเองก็มีปืนไหมเหรอ
มันถือปืนกลมันถือปืนกล
ถือปืนกลน่าจะหลับอยู่
ใช้ชีวิตมาอย่างไงวะ ตลกคาเฟ่เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงจริงจังกันทำไมล่ะเดี๋ยวพอกูจริงจังพวกมึงก็จริงโจ้กันอีกกูสร้างให้สถานการณ์มันเครียดแล้วนะ
มันรีบมาหรือเปล่าวะ
ตอนเรามีทั้งหมดกี่คนนะครับมีแค่นี้เหรอ
ถ้าเห็นแค่นี้ก็มีแค่นี้ เข้าใจอะไรยากวะ
บ้าเอ้ย คนน้อยชะมัด ต่อกรกันมากันยังไงดีวะเอ้ย
คนอะไร
คุยคนเดียวครับ
จะเป็นบ้าฉันเห็นตั้งแต่แกวิ่งมาแล้ว
เครียดอะ
ก็จบชีวิตตัวเองไปเลยเครียดทำไม ในไหนชีวิตก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่
ชีวิตมันมีอะไรเยอะแยะมากมายครับอย่างที่พี่ตาลาบาวเคยพูดไว้
พูดว่า
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะครับ เราจะแอบกันนานแค่ไหนครับเนี่ย นี่ถ้ามดกัดผมผมก็ไปแล้วนะเนี่ย ผมสามารถเอาของอะไรแลกกับผ้าพันแผลได้บ้างอะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ปืน หนึ่งกระบอก
เฮ้ย เว้ย ว่าแต่อามินอายุเท่าไหร่ครับผมได้เรียกถูกผมยี่สิบเจ็ดนะ
สามสิบ
สามสิบ โอเคครับพี่อามินครับใช่พี่คนที่ทำเพลงเพลงสายย่อมาก่อนมาครับเนี่ย อามินอามินกาฟูเฮซิโกเนจิกาบะ
อย่างไรนะ เดี๋ยวจีก็ นี่ตลกกับฉันเหรอฉันไปเล่นนายเหรอฮะ สักทีไหม
ต้องครับพี่อามินผมมีนี่ด้วยนะ โมดูลสำหรับอ่านบาร์โค้ดผมมีต้องใช้จริงๆของดีจริงนะ ของดีจริงเพราะว่าการที่เรามีโมดูลอ่านบาร์โค้ดได้มันจะทำให้เราไปถึงต้นขั้วได้เลย
แกมีไป ทำไมแกไม่เก็บไว้ให้กกตใช้
มีคนถือปืนมาข้างล่างสองคนปืนกล เข้ามาตึก
ตรงไหน
เดินเข้ามาตึก
ที่ฉันเรียกมาวันนี้ไม่ได้อะไรหรอก เพราะอย่างแรกเลยฉันได้ยินข่าวลือมาจากพวกเฮงซวยที่ฉันยอมรวบรวมกลุ่มเสียทรัพยากรหรืออะไรให้จับกลุ่มกันเพื่อเอาตัวรอดกลุ่มก็แตกบางคนระเห็จระเหินไปเข้าร่วมกับพวกคนที่พักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์
ทุกคนไปข้างหน้านะ นายเข้าไว้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่านำข้อมูลของทางเราไปให้หรือเปล่า
ผมกันหลังฮะ <coughs>
พี่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะมีอย่างที่นายคิดนะ
<sighs>
อยากได้หรือเปล่าล่ะข้อมูลว่าพวกมันขายอะไรไปบ้างเนี่ยสวยฉันมีให้นะถ้าเธออยากได้นะ
ในเมื่อไม่ชอบ มันถึงข้อมูลอะไรด้านในนะจำนวนคนอย่างนั้นเหรอ
ฉันถ้าเรื่องจำนวนคนกับอาวุธฉันมีคร่าวๆนะแต่ถ้าคนที่ออกจากเธอไปแล้วไปขายข้อมูลอะไรบ้างเนี่ยฉันมีนะ
มันไม่ใช่กลุ่มฉันฉันพูดไปแล้วว่าการที่พวกแกเองไม่ได้เข้าร่วมกับคนของอพาร์ตเมนต์เท่ากับว่าตัวพวกฉันเองก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรและก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรด้วยเช่นเดียวกันก็เลยคิดว่าเลือกให้โอกาสจับกลุ่มกันไว้ใช้ชีวิตตามที่พวกต้องการอิสระคิดเอาเองดูแลกันเอาเองแต่สุดท้ายแล้วก็ทะเลาะกันเหมือนหมาเขาถึงได้บอกไงว่าพวกคนข้างนอกเป็นแบบนี้แต่เอาแต่ฉันไม่ได้มีหน้าที่อะไรแบบนั้นแล้วหลังจากนี้ฉันมีข้อเสนอเดียวใครไม่ทำก็ไม่ต้องทำไม่มีกฎกติกาไม่มีข้อบังคับอะไรทั้งนั้นและฉันคงบอกไม่ได้ต่อให้ฉันพูดไปพวกแกก็ไม่ได้เชื่อ
ห้องใต้ดิน
แต่ต้องไปพิสูจน์
เธอจะหมายถึงห้องของมาดามน่ะเหรอ
ต้อง
เคยลงไปเหรอถึงรู้มีแค่ห้องของมาดาม
ฉันไม่รู้สิจากสายฉันฉันได้มาแค่กุญแจ
อ้าวแล้วแต่ข้อเสนอฉันมีแค่นี้อาวุธเหรอไม่มีอะไรได้มาฟรีๆเพราะเคยให้ไปแล้วก็ใช้ยิงคนของฉันที่ช่วยหาคนพเนจรมาให้ถ้าใครต้องการที่จะเข้าร่วมในการบุกอพาร์ตเมนต์ในวันพรุ่งนี้แปซิฟิก
โอ
ก็ให้มารวมตัวกันที่นี่
้ เชี่ย
ฉันจะมีอาวุธปืนให้ในบางส่วนแต่กระสุนต้องหามาเองส่วนใครที่มีความเก่งหรือความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ฉันจะให้ความรู้หนึ่งอย่าง ในการไปหาวัตถุดิบและสูตรสำหรับการคราฟยา
ได้ครับไม่มีปัญหา
ยังไง ฉันได้ข่าวนี่ว่าไปตั้งกลุ่มอยู่แถวแถวกลางเมือง
จริงๆแล้วมันเป็นละครนะครับผมแค่อยากรู้ว่าใครที่อยากจะตามผมจริงๆแต่จากที่ได้ข่าวมาก็พอผมทำแบบนั้นขึ้นมาเขาก็แยกไปอยู่กับมาดามเห็นไหมล่ะครับคนที่คุณหามาเขาก็ไม่ได้อยากอยู่กับคุณสักเท่าไหร่
คนของไม่เดียวหมดจริงหรือเปล่า บางคนก็ไม่รู้จักเลย
ไม่ได้สนใจเลยว่าเขาอยากอยู่หรือไม่อยากอยู่เพราะเขาเป็นคนเลือกเองทั้งนั้นก็แค่ไม่อยากให้มีพวกโง่เพิ่มมากขึ้นคิดว่ามันสมองแบบพวกคนนอกแบบพวกเธอเองจะเข้าใจอะไรบ้างสามารถรักษาคนอื่นได้เร็วมากๆทรัพยากรมีแทบจะไม่จำกัดเลี้ยงไอ้หนอนประหลาดอะไรนั่นอีก เพราะฉันไม่สนใจนะว่าจะมีหนอนอยู่ในนี้บ้างหรือเปล่าเพราะว่ามีบางคนเมื่อวานที่ฉันไปเจอตอนอยู่ข้างนอกและทำการชักชวนมาปากบอกว่าแค่ลาดตระเวนเล่นๆไม่ได้มีกลุ่มอยู่พอฉันแอบย่องตามไปก็เห็นกลับเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของอมาดาม
ก็ในเมื่อที่นั่นมันมีของครบพร้อม ความเป็นอยู่สุขสบายคงจะล่อตาล่อใจใครหลายคนนั่นแหละ
ใช่แล้วน่ะแล้วฉันก็แอบฟังอยู่สักพักหนึ่งเลยเห็นว่ามีชื่อว่าแจ็คเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งน่ะอยู่ในนี้หรือเปล่าน่ะ
ครับ
อ้าวนี่ไง ขายข้อมูลของพวกเราไปหรือยังล่ะจะมีใครบุกมาไหม
เอออันที่จริงไม่ได้ขายนะครับ
แล้วเราจะเชื่อใจนายได้ไง
ก็ไม่รู้สิครับ
ไม่รู้งั้นฉันก็ยิงนายทิ้งตรงนี้ได้ถูกต้องไหม
แล้วมีอะไรให้ผมพิสูจน์ได้บ้างหรือเปล่าล่ะ
ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกอ่ะ
ก็เขาบอกว่านายเข้าไปเนี่ยนายเข้าไปทำอะไรในนั้นล่ะรู้จักใครในนั้นหรือไง
ก็ ผมก็แค่ เอ่อถามว่ารู้จักไหมผมไม่รู้จักเลยแล้วก็ที่เข้าไปเพราะว่าเอาของไปคืนใครบางคนนะครับ
ไม่รู้จักใครเลยแต่เอาของไปคืนใครบางคนหมายความว่ายังไงนะ
พอดีผมได้ของมาโดยที่เขาไม่ยินยอมแล้วก็ผมก็เลยคืนไป
แกจะบอกว่า เป็นคนดีได้ของมาแบบผิดๆก็เลยสำนึกผิดเลยเอาไปคืนเหรอ
ของผมที่ได้มามันไม่มีประโยชน์กับผมนะ
แล้วทำไมแกไม่โยนทิ้งไป ในเมื่อแกก็ไม่ได้รู้จักกับเขา มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับแกนี่
ไม่ใช่สมุนไพรเลยนะ
อืม
คิดว่าไงวะลอส
ฉันอยากฟังคำตอบ
อะไรนะครับ
แกเอาสมุนไพรไปให้คนนั้นทำไม
เอ่อผมไม่รู้ว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นแต่ มันไม่จำเป็นสำหรับผมผมก็เลยคืนไป
ฉันถึงได้ถามไงว่า ถ้าแกบอกว่าแกได้มาแบบผิดๆแล้วอยู่ดีๆก็อยากจะสำนึกผิดเอาไปคืนเพราะว่าไม่มีประโยชน์กับตัวเองทั้งๆที่ คนคนนั้นเป็นคนที่แกไม่รู้จักแกเลือกจะโยนทิ้งก็ได้แกจำเป็นต้องแยแสชีวิตของคนอื่นด้วยเหรอ กับคนที่แกบอกว่าไม่รู้จัก และที่สำคัญแกยังเข้าไปกลางค่ายของเขาโดยที่ รู้สึกว่าการเข้าไปในค่ายนั้นมันต้องเปิดตัวตนหรือเปล่านะ
ก็
ได้ยินเรื่องนี้มา
คนในค่าย คนในค่ายก็ดูแบบว่า ไม่ได้สงสัยอะไรผมผมก็อาจจะเป็นหนอนหรืออะไรสักอย่างให้พวกคุณได้เนี่ย
ตอนฉันมีพอแล้วนะเพื่อน
จะบอกว่าไงดี ฉันก็ จะมั่นใจได้ยังไงว่า แกเป็นหนอนฝั่งนู้นแล้วแกจะไม่มาเป็นหนอนฝั่งนี้อะ
เป็นหนอนฝั่งนู้นผมคงจะบอกพวกเขาว่าที่นี่มีนัด แล้วก็พวกเขาก็คงจะมาดูหรืออะไรสักอย่างแล้วนะครับ
ไม่เป็นไร งั้นจับตาดูแกไว้
แกก็ค้นตัวมันสิรอสว่ามันเข้าวอลเลขอะไรอยู่
อามิน จัดการหน่อย
เราเล่นแกไปช่วยเขาค้นตัวสิ ให้เขาจัดการเองอะ
ผมขอจัดการปัญหาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยคุยเรื่องของเราต่อ
ใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรหรืออะไรฉันจะบอกสูตรให้แค่คนเดียว
คิดว่าน่าจะเป็นผมนะ
ฉันจะอยู่แถวนี้อยู่ค่อนข้างที่จะบ่อย ถ้ามีของมีค่าอะไร
ลอเรน ไอ้พวกที่สะพายกระเป๋าออกไปเนี่ย
สามารถเอามาแลกกับฉันได้ถ้าเธอคิดว่าน่าสนใจมากเพียงพอ
พวกเดียวกันหมดเลยแกไปดูให้หน่อย
ส่วนตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือหนึ่งในคนที่ต้องการแฝงตัว ฉันจะให้แฟร์ไป
เอกคนที่สะพายกระเป๋า
เขาต้องการ คนแฝงตัว
ไอ้เบค
ครับ
เบคไป ว่างไหม
ครับผม
ว่างใช่ไหมพรุ่งนี้
ว่างครับว่าง
โอเคไป ไปไป
นี่ เธอสองคนน่ะ
อยากได้มีดไม่ใช่
คนที่แกให้สูตรยาไปน่ะมันใส่ มันใส่หัวไปไหนแล้วล่ะ
ว่า
อยากได้มีดไม่ใช่เหรอลองไปต่อรองกับเขาสิว่ามีอะไรไปแลก
นั่นสิ
ไปหาเขาเนี่ย
เดินไปสิ
แล้วก่อนอันนี้นายเอาอะไรแลกเขาอะ
แบลแฟร์แบลแฟร์
ฉันต่อยชนะได้มา นายลองไปคุยดูว่า แล้วไวรัสแรกอย่างนี้อะไรแรกอย่างนี้ลองไปถามเขาดู
แล้วหน้าเราเนี่ยเหรอคุณรอด
ใช่
ให้พวกเขาคุยกันก่อนเดี๋ยวฉันเข้าไปติดต่อ
คุยเรื่องของเราต่อดีกว่า
อะไร
เขาคือคนที่ผมจะให้เขาแฝงตัวเข้าไป
ถ้ามายืนข้างๆเนี่ยนะระวังกระสุนลั่นนะ
ใจเย็นนะคนสวย
เรียบร้อยไหม เอาล่ะแล้วใครอีกคนหนึ่ง สำหรับที่เวลาจะเรียกฉันน่ะ
เฮียสนับครั้งเดียวเลยเหรอวะ
เวลาจะเรียกคุณต้องทำไง
โคตรแรง
ไหนใครจะเป็นคนเอาแฟร์สำหรับการที่มาเรียกฉันเวลามาถึงที่นี่เพื่อทำการแลกเปลี่ยนสิ่งของหรืออะไรก็ตามส่วนในวันพรุ่งนี้ฉันจะมารอตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มแปซิฟิก
ฉันว่าถ้าเรื่องเนี้ยฟังเรายังเป็นรองกว่าเยอะเลยนะ
ไม่รู้ฉันไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น
ทั้งจำนวนคนแล้วก็อาวุธเนี่ย พวกนั้นมีกันร่วมห้าสิบหกสิบเลยนะแค่วันนี้ที่ฉันเจอตรงจุดเพาะปลูกอะก็ถือมีดกันทุกคนเกือบยี่สิบคนแล้วนะ
ก็ไปหาคนมา ถ้าหาคนได้ แล้วก็หาของมาให้ฉัน ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งฉันจะให้สิ่งของนั้น ก็จะให้มีดให้ปืนถ้าสิ่งของนั้นมีค่ามากเพียงพอ
ก็อยากได้อะไรล่ะเธอพูดมาเลยดีกว่า
ยารักษาฉันก็จะให้นะ
ระบุมาเลยเนี่ยให้มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ชัดเจนพวกฉันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการหาของมาให้เธออยู่แล้วเธอก็รู้
ที่นู่นใช้ใบมีดหัก สามอันแล้วก็ไวรัส
อะไรก็ได้ที่มันดูมีมูลค่าน่ะ
อืม
ไปลองคิดเอาถ้าเกิดว่าแลกอะไรที่มันดูไม่มีประโยชน์ก็จะได้ของที่ไม่มีประโยชน์
ชิบหาย
พวกเหล็กคุณภาพดีอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากได้
เชื้อไวรัส
ฉันอยากได้ เชื้อไวรัสสัก สามร้อยอัน นั่นเอาเสริมมาให้ด้วยนะ
สามร้อย ได้สิ
เอาล่ะงั้นฉันไปก่อนละมีอะไรก็ เรียกละกัน อย่าลืมล่ะฉันต้องการคนเยอะมากขึ้นจะได้ไม่ต้องมานั่งบ่น
ก็เอาของเล่นหนักๆมาให้หน่อยสิ
โทษนะครับผมอยากจะทำการแลกเปลี่ยนผมอยากได้มีด
อยากได้มีดเหรอตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างล่ะ
คุณอยากได้อะไรผมมีกรดแอคคอบิก มีแอลกอฮอล์เยอะมาก มีใบมีดหักก็มี
อืม
เชื้อไวรัสก็มี
ถ้างั้นเอาอันนี้มาเนี่ยอยากได้กรด
ผมมีให้แค่สอง ไม่มีมากไปกว่านี้แล้ว
แอสคอบิกก็ถือว่าเป็นสารที่ดี มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะ ถ้างั้นก็เอาแอสคอบิกมาสองนั่นแหละ
ได้แต่พวกไซมอน
ฉันจะให้มีดพกกับนายไป
เอ้ย
ขอเลขแท็กกระเป๋าหน่อยครับ
เก้าสิบหก
หมอจะ
ฉันแค่จะมาสอบถามเขาเรื่องยารักษา
เขาให้สูตรกับ
แปลว่าการที่อยู่ตรงนี้แล้วไม่มีอะไรพกติดตัวมาเลยสินะชื่ออะไร
หนุ่มคนนั้นไปแล้ว
อืม
ลอส
ชื่อใครครับ
แค่อยากรู้ว่าถ้าให้เขาบอก
เจอกันที่ค่าย
อือฮึ
เราด้วยเราต้องหาอะไรมาให้เขา
ใครมอริสันจริงๆผมก็มีของอยู่เยอะพอสมควร
เอ้ย ว่าแกน่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นหมอ
อืม
เจอกันที่ค่ายที่มหาลัยเนี่ย
ใช่ครับ
เยี่ยมจริง
ขอโทษนะครับผมว่าอีกรอบได้หรือเปล่า
ว่า
พอดีว่าเห็นเขาบอกว่าพวกคุณแลกของผมสนใจอุปกรณ์สื่อสารครับ
อุปกรณ์สื่อสารเหรอ
ใช่ครับ
นายมีอะไรบ้างอะ
มีเป็นเกียร์ mechanism ฮะฟันเฟืองสองอันแล้วก็แบตเตอรี่หนึ่ง
ถ้างั้นก็เอาอันนั้น
อ๋อ
แบตเตอรี่เอามาเลยดี
แล้วก็มีหลอดไฟสี่
เอาหลอดไฟสอง
โอเคครับมีน็อตด้วยเผื่อคุณสนใจ มีสแกนบาร์โค้ดด้วยฮะ
สแกนบาร์โค้ดเหรอ
ใช่ครับ
ดีนะ มันเอาไว้ใช้ทำกล้องส่องทางไกลได้เหมือนกันด้วย
อ๋อ
ถ้างั้นก็เอามา
น่าจะมีแค่นี้
ได้เลยเอาตามนั้น นายเพิ่งจะ เดินทางมาถึงที่นี่ไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ในการดูแลตัวเองหรือเปล่าพวก ยารักษาอะไรพวกนี้
อ่าเรื่องนั้นก็ถูกครับแต่ว่าพอจะมีคนที่ชื่อว่าลอสคนนั้นเขาน่าจะทำให้ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ นี่สแกนเนอร์โมดูล น่าจะมีแค่นี้ครับของที่ทำการที่จะแลกเปลี่ยน
ได้สแกนเนอร์มาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีมูลค่ามากเลยฉันให้ผ้าพันแผลไปนะ
โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ไว้ในช่องตัวเลขก็ไม่ได้แล้วจะควักออกมาต้องทำไง
ไว้ได้สิ
ตัวเลขฉันไว้ไม่ได้
ทำไมไว้ไม่ได้ไว้ได้
ไว้เลขสองไม่ได้
ลองเอาไว้เลขศูนย์แล้วก็เลขเก้าได้ปะ
เอ่อได้ปะ Thank you ต่อ
หนึ่งสองสามมันไม่ใช่สำหรับอาวุธ
เรียกว่า เรียกเรียกว่าอะไรวะ
ไม่บอก
เออไม่บอกแล้วสื่อสารไงวะ
สื่อสารทางจิต
ก็ต้องรอสัญญาณจากคุณร้อนก่อนใช่ไหมว่าพร้อมแล้ว
ใช่เดี๋ยวฉันจะบอกอืม
โอเคโอเค
เอ็กวออะไรนะ
เก้าสามสอง
นายได้ dagger หรือได้ได้ไนท์มา
ไอ้หมอนี่เคิร์ม
ไปไป
เป็นไนท์
รีบไปหาเจนนี่
บัตเตอร์ไฟ
เอจีเหรอ
ไอ้จีคืออะไรอ่ะไม่รู้
ความคล่องแคล่ว
เฮ้ยเปิดกระเป๋าดูสิ
คืออะไรวะ
status อะ
ดูยังไงอ่ะ
ขวาสุดขวาสามสุดเห็นไหม
ค่าทักษะค่าทักษะนายอ่ะค่าทักษะนายขวาล่าง
ที่เป็นบวกบวก
เห็นเห็น
ขวาล่างมุมกระเป๋า
อ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นเลยสักอย่างหนึ่ง
เห็นไหม
แล้วจะใช้ยังไงไนท์มันใช้ เอ จี ห้า
มันก็มันควักออกมาได้แล้วเนี่ย
ไม่ มันมันไม่ต้องใช้แม็กที่ถ้าเอาจาก
ไหนไม่ต้องใช้
ไม่ต้องแล้วเหรอ
ที่ที่นั่นอ่ะอ่ะมันจะมีเขียนอยู่
เอาไปไปไป
ถ้าเป็นไนท์มานะ
ใช่
แสดงว่าเขาปรับใหม่เหรอ
ขี้โกง
ไม่ไม่
มันแล้วแต่มันแล้วแต่
ไม่ใช่แลกเกอร์
tier ดิถ้างั้นนะอันนี้ก็แสดงว่าไม่ได้
ใช่แล้วแต่เทียว
status เพิ่ม
ถ้าของที่นายถืออ่ะมันมันได้
เห็นไหมสาวหัวทองอยากเป็นแบบนั้นไหม
แม่สาวหัวทองคนไหนเขาไม่แก้วเหรอ
ใช่
บ้าไม่อยากเป็นผู้หญิง
วันนี้ตลกนะใช่ป่ะ
ไหนโชว์ลัมมี่
ทำพอดีเลย
โอ้ย
zombie ข้างหน้า
พอดีว่าก็ตอนมปลาย
โชว์ซิโชว์ซิ
อะไรนะ
ก็ได้ครับแต่จะเอาให้ดูดูดูสเต็ปผมแค่นั้น
โชว์ซิไหนไหนดูราคาซิ
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดครับมีอะไรให้ดูบ้างไหม
มันเสียเวลาเว้ยไอ้ควายเอ้ย